นันติลาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ะ เอ็น ที แอล Club นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ชมรมฟุตบอลค่ะ วันนี้เขาจะมาจับฉลากแบ่งสายกันนะคะว่าใครนะคะจะอยู่สายไหนกันบ้างนะคะ ปีนี้ค่ะมีทั้งหมด แปด ทีมเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีทีมอะไรบ้าง อ่านไม่ออกเลยสักทีมหนึ่งนะคะล้อหมุนคุกฝุ่นนะโลนทีมนะ เฉพาะกิจอะไรก็ว่าไป เค เอฟ ซี บี เค เค นะคะ แปดทีมนี้เป็นแปดทีมที่หลากหลายฝ่ายนะคะ มาเจอกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเรานะคะจะอยู่ที่เอ้ยไม่ใช่เราจะอยู่สายไหนในการแข่งขันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พร้อมหรือยังน้องกัน
ครับ สักครู่นะครับไม่ผมแชร์ไม่ได้
เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ
ไม่ผมแชร์ไม่ได้ งง
ทุกคนค่ะทุกอย่างเราโปร่งใสมากนะคะ การทำฉลากเองนะคะ ก็เรามีนอกจากทีมงานคณะกรรมการฟุตบอลแล้วนะคะ เราจะมีนักแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบ คนเอาไม่ใช่ สองคนนะคะ จากทีมอื่นนะคะ ก็มาร่วมดูผลการแข่งขันมาร่วมดูผลการจับฉลากด้วยเช่นกันนะรวมไปถึงพี่ตู่ด้วยนะคะซึ่งพี่ตู่นะคะก็
พี่กดดูพี่กดดูหน่อยวะมันเข้าปะเข้าในกลุ่ม กดกดดูในกลุ่มว่ามันมันมันดูได้ปะ ไม่ไม่ไม่กดในกลุ่มในกลุ่มไลน์ดิ
อยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นพี่ตู่จะคอยมอนิเตอร์เราอยู่ค่ะว่าเราจับฉลากด้วยความโปร่งใสหรือเปล่านะ
ไลน์ พี่กดดู กดดู กดดูดิ
อันนี้เป็นเลขอะไรเอ่ยอันนี้เป็นทีม
เอ้ยมาแล้ว
อันนี้เป็นทีมทั้งหมดแปดทีมนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ อันนี้คือจับฉลากแบ่งสายนะ
แบ่งสายถูกต้องครับ
จับฉลากแบ่งสายนะคะซึ่งมันต้องมีทั้งหมดสี่
แล้วก็สายที่แข่งก่อน
สี่สาย
สองสองสายสอง
สองสาย
สี่ทีม
สี่ทีมโอเคส่วนอันนี้ค่ะเป็น
ทีมที่แข่งก่อน
ทีมที่แข่งก่อนทีม
สาย กลุ่มกลุ่มกลุ่มที่แข่งก่อน
กลุ่มโอเคจะพูดเลยก็ได้ <laughs> โอเคเชิญกันมาเชิญกันมาโอเคปรบมือต้อนรั
ได้ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับผม
บ
ก็เป็นกิจกรรมที่เรารอกันมานานเนาะไม่ว่าจะเป็นการจับฉลากแบ่งสายนะครับ
ใช่
ทีมฟุตบอลทางพี่ไก่กูเขาแนะนำไปแล้วเนาะแต่ละทีมเนี่ยดีกรีค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อหมูกุฝุ่นครับโลนทีมครับเฉพาะกิจนะครับแล้วก็
อ่า อ่า
บี เค เค นะครับแล้วก็ในส่วนของชาร์คดิสเทิลแล้วก็ทาง ซี อาร์ ดี แล้วก็ Alligator แล้วก็ Insurance นะครับแต่ละทีมนะครับฟอร์มทีมกันมาค่อนข้างที่จะ
อ่า
น่ากลัวจริงนะครับเพราะว่าดีกรีแต่ละทีมนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทีม ในแปดทีมนี้เมื่อปีที่แล้วทีมไหนเป็นทีมได้อันดับหนึ่งไหมคะ
ครับ ถ้าจะบอกป้องกันแชมป์ก็จะเป็นโลนทีมครับ
อ๋อ
อ่าก็เพิ่งได้แชมป์ใหม่นะครับก็จะเป็นแชมป์ล่าสุดนะครับส่วนล้อมมุกฝุ่นก็จะเป็นรองแชมป์
อ่า อ่า
นะครับอันดับสามก็จะเป็น Alligator แล้วก็ ซี อาร์ ดี อันดับที่สี่นะครับเมื่อปีที่แล้ว
อ่าโอเค ต่อไปค่ะมาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนอยากจะรู้แล้วว่าเราจะได้แข่งสายไหนกับทีมไหนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีสมาชิกในชมรมฟุตบอลอยู่ในไลฟ์ เฟซบุ๊ก บ้างหรือเปล่าเอ่ย
เดี๋ยวขอรู้
ถ้าเกิดมีแล้ว เอาก่อน อาจจะหนึ่งคนนี้หรือเปล่า
ค่อนข้างเยอะ
รบกวนช่วยคอมเมนต์มานิดนึงนะคะ ว่าอยู่ทีมอะไรกันบ้าง
โอเคนะมากันเยอะ
ไหนขอดูดิสิ
มากันเยอะแล้วนะครับ
เอ้ยมากันเยอะแล้วมากันเยอะแล้วมาค่ะมาค่ะ อยู่ทีมไหนกันบ้างคะมารายงานตัวกันหน่อยเร็วชมรมฟุตบอลปีนี้เราจะจัดแข่งขันที่สนาม
สปอร์อ่าซูเปอร์อารีนาครับหรือว่าลาดพร้าวแปดสิบของเรานี่เอง
สนามเดิมใช่ไหม
สนามเดิมครับ
แข่งขันวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบเอ็ดหรือวันเสาร์ครับที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
โอเค
ก็จะมาเจอกันตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไปจนถึง แมตช์ชิงชนะเลิศ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ
โอเคในการพี่ไก่ดูซิว่ามี
ครับผม
สมาชิกทีมบ้างไหม
นี่ครับ เริ่มมาแล้วครับ
อ่ามาแล้วมาแล้วล้อหมุนมาแล้วล้อหมุนมาแล้วสองคนนี้อยู่ทีมอะไรอ่ะ
ล้อหมุน
ก็คือสองคนนี้นี่เองที่เขาไปดู เรามีเรามีนอกจากคณะกรรมการของชมรมฟุตบอลแล้วนะคะเราก็ยังมีทีมล้อหมุนคุกฝุ่นนะคะมาเป็นสักขีพยานด้วยนะแล้วก็มีพี่ตู่นะคะนั่งเล่นอยู่ด้านนู้นแล้วควรช่วยแพนกล้องไปด้านนู้นนิดหนึ่งเอาไม่ต้อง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  <laughs> โอเค เริ่มเลยแล้วกันเนาะ
ก็จะเริ่มการจับฉลากนะครับต้องบอกกติกาคร่าวๆก่อนเนาะอันนี้จะเป็นกล่องการจับฉลากทีมทั้งแปดทีมนะครับกล่องแรกครับก็เราจะจับมาเลยครับง่ายๆเลยก็คือจับมาแล้วครับได้ทีมอะไร
อืม
แล้วก็มาประกบเจอทีมอะไรก็จะเป็นทีมที่สู้กันเนาะหลังจากนั้นครับกล่องที่สองก็จะเป็นกล่องกลุ่มนะครับ กลุ่มเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดสองกลุ่มสี่บอลนะครับสี่บอลเนี้ยครับเมื่อจับ มาแล้วเนี่ยครับยกตัวอย่างเนาะทีมแรกเป็นทีม A แล้วกันทีมสองเป็นทีม B ขอโทษครับเป็นทีมต้นไม้แล้วกันเจอกับทีมมนุษย์มนุษย์ต่างดาวแล้วกันครับเราก็จะไปจับกลุ่มว่าเขามนุษย์ต่างดาวกับทีมต้นไม้เนี่ยอยู่กับทีมอะไรเช่นจับมาแล้วครับได้เป็น A ก็ไปอยู่ในช่อง A นะครับในช่องเอ่อ A ไปนะครับจะทำให้เราเนี่ย ดูในเรื่องของ อ่าช่อง A ครับเดี๋ยวทีมงานเปิดกรุ๊ปให้ผมนิดนึงครับ เดี๋ยวครับเปิด เปิดเปิดเปิดกรุ๊ปเปิดกรุ๊ป
เปิด กลุ่ม
ก็จะมาอยู่ในกรุ๊ป A นะครับเราก็จะจับจนถึงทั้งแปดทีมเลยก็จะได้รู้เลยครับว่า real time ว่าว่าทีมไหนจะได้อยู่กลุ่มไหนนะครับจนครบทั้งแปดทีมนะครับหลังจากนั้นครับพอครบทั้งแปดทีมแล้วครับเราจะมาจับสายครับสายการแข่งขันเนี่ยต้องบอกกันเลยนะครับว่าเราจัดมาเนี่ย ถ้าเกิดเจอทีมแรกเป็น A เนี่ย A จะต้องแข่งก่อนทั้งพร้อมทั้งสองสนามหนึ่งครับหมายเหตุมันคือเรากันในเรื่องของการล็อกผลสกอร์หรือว่าความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นนะครับต้องสองสนามต้องแต่งแข่งพร้อมกันเพราะว่าเป็นการเก็บแต้มเพื่อที่หาหนึ่ง สองทีมเข้าไปรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับว่า
โอเค
กล่องนี้จะเป็นกล่องทีมนะครับทีนี้ผมให้เกียรติกับพี่ไก่กุ๊กมาจับนะครับผมจะไม่จับเองครับผมจะเป็นคนเองครับเมื่อจับแล้วเดี๋ยวทีมงานมารอใกล้ๆแล้วก็เอาลูกบอลไปวางไว้ที่โต๊ะตรงนั้นด้วยนะครับ
เฮ้ยอันนั้นมีกองเชียร์เรามาเชียร์แล้วอ๋อ
เดี๋ยวเพิ่งครับ ครับ
มาช่วยกันเป็นสักขีพยานหน่อยเร็ว
เอาละครับเราจะเริ่มครับ
โอเคโอเค
ครับเริ่มครับทีมแรกครับมาครับทีมแรกครับ
อ่ะ ทีมแรกนะคะ
ทีมแรกครับมาครับ
อ่ะส่งต่อปุ๊บ
มาครับต้องต่อครับผม ก็
เออเออเราก็เปิดแล้ว
อาพี่ไก่เปิดได้เลยครับพี่เป็นคนเปิด แล้วโชว์กล้องครับผม
โอเค ได้แก่อันนี้คือเป็นทีมทีม
ทีมแรกครับที่จะมาดูว่าเป็นทีมอะไรครับ
โอเค บี เค เค
เอาละครับบี
เอฟซี
เค เค เอฟ ซี นะครับ เป็นทีมแรก
และนี่ต้องไปไหนโอเค
นะครับ โอเคครับทีมแรกครับ
อ่ะใส่ผล
ก็จะไป ยังไม่ขึ้นครับเดี๋ยวรอทีมคู่แข่งกันครับ
เอายังไม่ขึ้นใช่ปะ
บี เค เค
โอเคอ่ะ
นะครับมาครับทีมที่สองครับที่จะมาเจอบีเค
ทีมที่สอง
เค ครับมาครับ มาครับ
อ่ะโอเคทีมที่สองที่จะเตะกับ
ดูครับประกบ
บี เค เคเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ถูกต้องครับ เป็นครับ
ได้แก่ทีม ซี เอฟ Sharp หรือเปล่า
อ่า ซี อี Shark Little นะครับอ่าครับมาประกบคู่กันครับมาเจอกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครับเราจะต้องหาสายนะครับในการจับว่า
ซี อีอ่ะ ซีอี เอาออกตัวไปเลย
ทั้ง Shark เองทั้ง บี เค เค เองเนี่ยจะอยู่ในสายไหน เพื่อทำการแข่งขันกันครับมาดูกล่องที่สองครับ เดี๋ยวขอเปิดกล่องที่สองครับผม
โอเค
ครับจับได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวนะ
คูเลงคูเลงได้เลยครับ
อ่ะ
อ่าครับมาแล้วครับเป็นกลุ่มอะไรครับ
แกเขาเริ่มงุมงำงุมงำกันแล้วนะหลังกล้องอ่ะ ได้แก่กรุ๊ป
อ่าไปอยู่กลุ่ม
A
A นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานของเก็บได้ ก็ ไปอยู่ในกลุ่ม A นะครับ เอาละครับตอนนี้กลุ่ม A ได้สองทีมแล้วครับจะเป็นทีม ตัวหนึ่งครั้งครับ บี เค เค นะครับพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟแล้วปรับปรับอ่าอันนี้นะพี่ โอเค อยู่ในกลุ่ม A นะครับ เป็นคู่แรกเนาะ จริงๆกลุ่มหนึ่งก็คือคู่หนึ่งนั่นแหละครับแข่งพร้อมกันนะครับก็จะเป็นแต่ยังไม่รู้ว่ากลุ่มไหนแข่งก่อนเพราะฉะนั้นเราเอาทีมก่อนแล้วกันเนาะ
อืม อืม อืม
Shark ซี อี ครับโอ้โหอันนี้ผมลุ้นมากครับทีมนี้เขาลุ้นทุกปีก็มีลุ้นทุกปีครับ
อ่ามาจาก
เดี๋ยวเราทีมงานสักครู่นะครับ
ทีมนี้มาจากสาขาเหรอคะ
สาขาครับฝั่งชลบุรีของเรานี่เองครับไม่ว่าจะเป็นเคพื้นที่อาร์ม
อ่าเขามา มาทุกปีเลยนะทีมนี้
พี่สายยันนะครับโอ้โห
อ่า
ลงแรงลงใจกันมาร้อยกว่ากิโลแล้วโหสุดยอดจริง
จริงจริง
นะครับมาครับทีมที่สองครับ เรามาครับว่าจะอยู่กลุ่มไหนครับทีมสองมาครับ
ทีมที่สองอ่ะ ทีมที่สองนะคะ อันนี้เราแบบทุกคนค่ะเราไม่มีการหัวกันนะคะ ว่าใครจะได้อยู่ทีมไหนนะคะ ทุกอย่างนะเราทำด้วยความซื่อสัตย์นะคะ
มาครับ
ต่อไปค่ะ ได้แก่โลนที
เอาแล้วครับทีมแชมป์เก่าครับมาครับแชมป์เก่าเรามาแล้วครับ
มไป โลนทีมนะคะโลนทีม
ครับโลนทีมนะครับมาดูครับว่าจะอยู่เจอกับทีมอะไรก่อนครับเอาละ
มาดูก่อนว่า จะแข่งกับทีมไหน
มาครับทีมที่สองประกบคู่กับโลนทีมครับ
เราหมุนแล้ว เธออยากได้ทีมอะไรเธอพูดมาสิ
เอาละครับ
โอ้ยเอา
โลนทีมแชมป์เก่า
โลนทีมนะคะจะได้แข่งกับทีม
เจอกับ เรามาดูกันครับ
แทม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 ล้อหมุนคุกฟู
เอาแล้วครับโอ้เป็นคู่ชิงกันหรือเปล่าครับปีที่แล้วเอาแล้วครับมันกันแล้วครับอืม
น ว้าวมีเฮมีเฮว่ามีเฮ
เอาแล้วครับมีเฮครับเอาแล้วครับ เอาละครับสายนี่แหละครับโอ้โหอันนี้แหละครับ ต้องไปดูเดี๋ยวก่อนนะพี่ไก่โชนครับ
เอาละ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แมตช์แรกเลยครับ อ่าครับแชมป์เก่าเจอรองแชมป์
อันนี้คือแชมป์ปีที่แล้วกับรองแชมป์ใช่ไหมโอ้โหเขามาเจอกันก่อนเลยเหรอ
ถูกต้องครับ เดี๋ยวผมอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเพิ่งจับนะครับผมอธิบายก่อนนะครับว่าทีมสองทีมนี้ครับประวัติศาสตร์ยาวนานนิดนึงเนาะอีกทีมหนึ่งเนี่ยสองสมัยอีกทีมหนึ่งเนี่ยป้องกันแชมป์เป็นแชมป์หน้าใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยดูครับว่าเขาจะไปอยู่กลุ่มอะไรถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่ม
อ่าโอเค อ่ะ เออ
A นี่ ลำบากนะครับ บีเคกับ
จริงปะจริงปะ
ชาร์ลิสตันเอาละครับพี่ไก่ครับหยิบได้เลยครับ
จริงปะ แกฉันก็ตื่นเต้นด้วยอะเนี่ยอ้าวดูสิ ทีมแชมป์กับทีมรองแชมป์รักษาแชมป์กลุ่มบี
เอาละผมมาอยู่กลุ่ม B เอาแล้ว บี เค หรือว่าทางชาร์คลิสตัน หายใจโล่งคอขึ้นนะครับเอาละครับกลุ่ม B ครับผม
ตอนนี้ล้อหมุนคุกฝุ่นหน้าซิดไปละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาล่ะครับ Group of Death หรือเปล่าครับกลุ่ม B เดี๋ยวขอทีมงาน ดูก่อนว่าตอนนี้
อ่ะทำ
อ่าไม่ใช่พี่เป็นโลนกับล้อหมุน ล้อหมุนครับพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้สองทีมนี้อย่างที่บอกครับประวัติศาสตร์ยาวนานเนาะเข้าร่วมกิจกรรมทุกปีแล้วเป็นแชมป์เก่า นะครับกับ ทีมแชมป์ใหม่ของโลนทีมนะครับป้องกันแชมป์นะครับ เอาครับไปอยู่ใน สาย B นะครับเพราะฉะนั้นมาจับต่อครับทีมต่อไปครับผม ก็เหลือสี่ทีมสุดท้ายแล้วครับ
มา
พอไหมครับ เอาละครับ
อยากได้ทีมอะไรอ่ะ
อยากได้ทีมอะไรครับ
ตอนนี้อยากได้ทีมอะไรไหน
มาดูครับแล้วไปอยู่กรุ๊ปไหนด้วยครับ
ล้อหมุนอยากให้ได้ทีมอะไร อินชรันทีม
อ้าวอินชัวรันครับทีมงานมาด้วยครับด้านข้างครับ
อินชรันทีมหรือเปล่าทีมนี้อินชรันทีมเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละครับอินชัวรัน อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเล่าต่อประวัตินิดนึงครับ อินชัวรันนี่เป็นอดีตรองแชมป์นะครับเมื่อปี
อ๋อ
สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
อ่า
นะครับ อืมครับแล้วก็เขาร่วมกิจกรรมทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูครับเขาจะไปอยู่กลุ่มไปเจอกับใครครับ
โอเคไปต่อ
ครับพี่ไก่คุกมาเลยครับ
อ่ะ แทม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 
เจอกับทีมอะไรครับ
โลนไปแข่งกับ ซี อาร์ ดี
อ้าวมาเจอกับ ซี อาร์ ดี หรือว่า ทางทีม ซี เองเรานี่เองครับโอ้เมื่อปีแล้วนี่ทีมอันดับสามนะครับ
ทีมอันดับสี่ไม่ใช่เหรอ
อันดับสี่ขอโทษครับเป็นอันดับสี่ครับขอโทษครับ
เป็นทีมที่พี่ตู่สปอนเซอร์ทุกปีนะคะคาดหวังว่าปีนี้
เพราะฉะนั้น โอ้โหเป็นทีม ที่น่ากลัวจริงๆนะครับปีนี้
ใช่คาดหวังว่าทีมปีนี้ทีม
แต่สายเนี่ยครับ
อ๋อต้องมาดูสายเออมาดูสาย
แต่สายครับบอกเลยว่าถ้าไป A เนี่ยเบานิดนึงแต่ก็อย่าลืมว่า บี เค เค เนี่ยถ้าเป็น บี เค เค เนี่ยผมมองว่า เก่ง
เออ
อดีตนี่คือที่สามเพราะฉะนั้นเนี่ยชาลิสเติลโอเควันนี้อาจจะไม่ได้ไปแต่ปีนี้เขาโมทีมมาผมไปดูเบื้องหลังแล้วครับ
อ่ะ อ่ะ
ค่อนข้างเก่งด้วยปีนี้เพราะฉะนั้น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่ตู่คะพี่ตู่ พี่ตู่
เดี๋ยวขอทีมงาน
พี่ตู่อยากได้กรุ๊ปอะไรคะกรุ๊ป A หรือกรุ๊ป B คะตอนนี้
สวัสดีครับพี่ตู่
<laughs> โอเคจับแล้วนะอันนี้จับแล้วนะ
ครับจับแล้วครับ Group of Death หรือทางฝั่ง บี เค เค ครับ A หรือ B ครับผม
เอ
อ้าวไปอยู่ทีม A เอาละครับ เอาละครับ
เฮ้ยกรุ๊ป B มันกรุ๊ปแข็งหรือเปล่าสายแข็งหรือเปล่า
เอาละครับเอาละครับ Group of Death เท่ากับว่าเราเหลือแค่สองทีม ถูกต้องไหมครับ วันนี้แต่เราต้องเปิดนั่นแหละครับ
แต่ก็ต้องจับต้องจับโอเคต้องจับต้องจับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Group of Death กลุ่ม B ครับ
อ่ะเหลือสองทีมสุดท้ายนะคะก็ต้องเปิดค่ะดูว่าเรามีทีมอะไรอยู่บ้างนะคะโอเค Alligator
ก็จะเป็น อ่าเป็น Alligator ครับผมโอ้มาอยู่สาย
อ่ะ
Group of Death ครับกลุ่ม
ไป Alligator
B ครับผม เอาครับแล้วก็พบกับ
ต่อไปทีมสุดท้ายค่ะ แข่งกับทีมเฉพาะกิจ
อ่าเฉพาะกิจครับเอาละ
เฉพาะกิจทีมนี่คือฝ่ายไหนคะ
อันนี้ผมไปสืบทราบมาน่าจะเป็นหน่วย M
อ๋อ
อ่าหน่วย M ครับ
โห
แล้วทีมก็ไม่ธรรมดาโอ้ค่อนข้างที่จะแข็ง
อ่า
เอาละครับ
แล้วอะไรต่อ
เราจะมาดูว่ากลุ่มอันนี้เดี๋ยวพี่เปิดก่อนครับว่าเป็นอยู่กลุ่มอ่ามันจะได้ตรงกันว่า
โอเค โอเคทีมเมื่อกี้อุ้ยอ้าวขาด
นี่นะครับ
ทีมเมื่อกี้ก็ไปกรุ๊ป B นะคะ
อ่ากลุ่ม B นะครับเดี๋ยวโชว์กล้องกันครับโอเคครับเป็นกลุ่ม
อ่ะ
B นะครับ
เก็บเก็บ
โอเคนะครับทีนี้ครับการแข่งขันจะเริ่มเนี่ยเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนกล่องกันนิดนึงแล้วกันเนาะ
อ่ามาอันนี้
ก็สายแล้วกันเนาะที่จะแข่งก่อน
อันนี้
นะครับ
จะใช้กล่องอันนี้ก็ได้นี่
อ่าได้ครับพี่เปลี่ยนได้เลยครับ
อ่ะเออ อ่ะ โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ย สายที่จะแข่งขันนะครับ ก็จะมี A กับ B เราจะมาจับกันว่าสายไหนได้เริ่มแข่งก่อนนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเชิญพี่ไก่กุ๊ก จับได้เลยครับ
จับ จับสายก็คือพอพี่จับเสร็จแล้วจะรู้เลยใช่ปะว่าทีมไหน
ทีมไหนแข่งก่อน
อ๋อ A หรือ B ใช่ปะอ๋อโอเคโอเค
เพราะเราเรียนกันมาแล้วว่าทีมไหนเจอทีมไหน
โอเค
นะครับ
อันนี้จับการแข่งขันว่าทีมไหนจะได้แข่งก่อนนะคะ A หรือ B
ใช่ครับกลุ่ม A หรือเป็นกลุ่ม B
อุ้ยเอาขาด
ไม่เป็นไรครับเป็นกลุ่ม
กลุ่ม A ปะ
อันนี้ขอดูนะครับทีมงาน สักครู่นะครับอ่าเป็นกลุ่ม A นะครับเดี๋ยวก็ขอโทษนะครับมันขาดนะครับแต่เราก็ โอเคนะครับเป็นกลุ่ม A แข่งก่อนแล้วก็ตามด้วยสาย
อ่ากลุ่ม A แข่งก่อน
B นะครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปิด B ด้วยว่าอันนี้จะต้องเป็น B กลุ่มการแข่งขันอันนี้ไม่มีนะ โอเค
ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่กลุ่มนะคะ
โอเคเก็บบอลเก็บบอล ครับเรามาดู
กลุ่มแบ่งเป็นทั้งหมดสาย A กับสาย B นะคะสายกลุ่ม A
นะครับ
นะคะกลุ่ม A ก็ได้แก่ บี เค เค C ซี เอฟ นะคะแข่งกับ ซี อี นะคะแล้วก็ Insurance Team ค่ะแข่งกับกลุ่ม ซี อาร์ ดี นะคะต่อไปค่ะกลุ่ม
น้องครับ
B ค่ะมีใครบ้างนะ
แชมป์เก่าโลนทีม
ล่น แชมป์เก่านะคะของปีที่แล้วนะคะมาแข่งกับล้อหมุนคุกฝุ่นซึ่งจะบอกว่าสองทีมนี้เขาเป็นทีมที่แข่งกันดุเดือดแต่ว่าเป็นการดุเดือดแบบมีเขาเรียกอะไรแบบชาวเงินติดล้อแหละไม่ได้แบบ
แมทชิ่งลิส ใช่เจอกัน ใช่ตามคอวัยรุ่นของเรา
เออตามความรู้เลยความรู้เรามีอะไรบ้างนะต่อไปค่ะ Alligator นะคะกับเฉพาะกิจทีมนะคะก็อันนี้จับฉลากเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
เจอกันก็คือวันที่
สิบเอ็ดนะครับเสาร์ที่สิบเอ็ดตุลานะครับเรามาเจอกัน
มาทีมงานมาทีมงานเข้ามา
ทีนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่า เราจะแข่ง
ใครนะคนนั้นอะ
กันเริ่มกันเนี่ยสิบโมงครึ่งคู่แรกเนาะหลังจากนั้นครับเมื่อเราแข่งพร้อมกันทั้งสองสนามนะครับแล้วก็จะเป็นสนามสองนะครับแข่งเริ่มสิบเอ็ดโมงนะครับเป็นต้นไปนะครับซึ่งรายการเนี้ยครับเราทำ
อืม มันเห็นหมดไหม
รอบแบ่งกลุ่มนะครับเอ่อชัดเจนแล้วเราก็ให้ทางทีมเนี่ยเอ่อเข้ามาฟิตซ้อมก่อนที่รายการจะเกิดขึ้นได้นะครับเช่นมาเก้าโมงมา
อืม
standby ไว้ได้ครับหรือจะมาแปดโมงก็ได้นะว่าสนามเนี่ยเราทำการเช่าไว้เรียบร้อยนะครับพร้อมสำหรับนักฟุตบอลทุกคนนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ในเรื่องของการพักเบรก ตารางครับผมจัดไปเรียบร้อยเดี๋ยวยังไงจะแชร์นะครับให้เพื่อนๆชาวเงินติดล้อได้รับทราบในเรื่องของการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
อ่า โอเค ในไลฟ์เฟซบุ๊กมีใครมีคำถามอะไรมาไหมคะ
ทีมงานดูคำถามนิดนึงครับมีอะไรมี
ทีมงานก็คือเพิ่งหยิบมาเมื่อกี้อย่างเงี้ย
ไม่มีนะครับ
ไม่มีก็เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตอนนี้ค่ะอยากให้ทุกทีมนะคะก็ตั้งใจในการแข่งขันไปฝึกซ้อมนะคะแต่ถึงเวลาที่เราแข่งขันจริงๆเรายังมีความเป็นพี่น้องของชาวเงินติดล้อแล้วกันเนาะ
ครับ ถูกต้องครับ เพราะ
เพราะจริงๆทุกปีที่เราจัดมาน่ารักมากชาวเงินติดล้อคือไม่มีกันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับ
เอาจริงเอาจังแบบเป็น
ก็มีบ้างแต่เราเป็นน้ำใจนักกีฬาดีกว่าเนอะ
เออเออน้ำใจนักกีฬาน้ำใจนักกีฬา
เราแรงในเกมแต่เรามาเป็นเพื่อนกันนอกเกมเนาะไม่ว่าจะเป็นทีมเรารู้จักกันหมดเพราะหนึ่งคือการกระชับความสัมพันธ์ละกันชาวเงินติดล้อเราต้องอยู่กัน
พี่ตู่ว่าอะไรนะ อืม
ตามคอไวลูแล้วก็กฎกติกาอะไรที่ที่เรา
อืม
แรงกันไปเนี่ยต้องขอโทษกันด้วยนะครับ
มีกี่รางวัลมี
อ่ารางวัลอุบไว้ก่อนได้ไหมครับรางวัลแต่ถามว่ามีรางวัลกี่รางวัลสี่รางวัลสี่ถ้วยครับผมอ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเราจัดเต็มที่เต็ม
อ่า อ่าอ๋อเรายังไม่ได้บอกรางวัลใช่ป่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเราประกาศรางวัลพรุ่งนี้เลยก็ได้
ทุกครั้งแน่นอน อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูเรื่องรางวัลกันแล้วกันว่าที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่มีรางวัลอะไรบ้าง
โอเค
นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้
งั้นเงินติดล้อซีซั่นสี่ปีสองพันยี่สิบห้าก็จบเพียงเท่านี้รอบแบ่งกลุ่มเรียบร้อยต้องขอบคุณชาวเงินติดล้อครับสวัสดีครับ
ค่ะเงินติดล้อสวัสดีค่ะ
ครับผม
บ๊ายบาย